น้อยรังสี คนมีดีรักลูกๆมีความหมาย ทั้งความรู้และความดีที่ตรึงใจ ดังจะขอเล่าไว้ให้ท่านฟัง คุณพ่อณรงค์น้อยรังสี เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 20 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2508 ณ บ้านเลขที่ 5 หมู่ที่ 6 ตำบลคลองสระบัว อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นบุตรชายของคุณปู่ก้อย คุณย่าจรูนน้อยรังสี มีพี่น้องร่วมบิดามารดารวม7 คนดังต่อไปนี้คือ 1. นายปัญญาน้อยรังสีถึงแก่กรรม 2. นางทองปรีแจ่มดี 3. นางสาวสายหยุดน้อยรังสี 4. นางพยุงพิโน 5. นางน้ำค้างจันทร์สุนทร
อ๋อน้ำค้าง
6. นางสายันกิจารักษ์
แกตลองเป็นญาติกันด้วยเหรอ
และ 7 คุณพ่อณรงค์น้อยรังสีผู้วายชน
คนสุดท้องเลยเหรอ
ประวัติในด้านการศึกษา คุณพ่อณรงค์น้อยรังสี สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนวัดกลางคลองสะบัว และระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่กศน.มีความรู้ประกอบอาชีพได้ ประวัติในด้านครอบครัว คุณพ่อณรงค์น้อยรังสี เมื่อถึงวัยอันสมควร ได้สมรสกับคุณแม่อุดมน้อยรังสี สกุลเดิมรามนพ มีบุตรธิดารวม2 คนดังต่อไปนี้คือ 1. นางสาวพิมลทิพย์น้อยรังสี และ 2 นายวรเทพน้อยรังสี ในด้านการประกอบอาชีพ คุณพ่อณรงค์น้อยรังสี ประกอบอาชีพเป็นพนักงาน กระทรวงสาธารณสุขที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา ในด้านอุปนิสัยใจ ของชีวิต คุณพ่อณรงค์น้อยรังสี ปกติท่านก็เป็นผู้ที่มีร่างกายแข็งแรงสุขภาพดี ต่อมาเมื่อมีอายุมากขึ้น ก็มีโรคภัยไข้เจ็บบ้าง ก็รักษาตัวในโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา ซึ่งสะดวกกับการทำงาน ในพื้นที่ ต่อมาในวันที่ 8 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 คุณพ่อก็รับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา ด้วยอาการท้องเสีย และติดเชื้อทางเดินอาหาร และได้ถึงแก่กรรมลงในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 เวลา 12:30 น.โดยอาการสงบ ยังความโศกเศร้าเสียใจแก่ภรรยา บุตรธิดาญาติญาติเป็นอย่างยิ่ง ทางคณะภาพได้ตั้งศพ8 เดือน 20 วัน และหลังจากที่พระคุณท่านนะครับได้พิจารณาพระไตรบังสุกุลแล้วขอเรียนเชิญท่านนะครับได้เป็นประธานในการจุดไฟประชุมเพลิงเป็นลำดับต่อไป และขอกราบนิมนต์ดร.พระครูภาวนารัตนาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดสำเภาร่มเจ้าคณะตำบลภูเขาทอง พิจารณาพระไตรบังสุกุล และเป็นประธานฝ่ายสงฆ์เป็นลำดับต่อไป ครับไม่ใช่เจ้าภาพไปได้นะครับไปเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าภาพอยู่หลายคืนแล้วนะครับเห็นใจเจ้าภาพหน่อยเชิญญาติครับทุกท่านเลยขอกราบนิมนต์พระคุณท่านครับขึ้นเป็นลำดับแรก ครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญเลยเนาะ ขึ้นด้านข้างทั้งหมดนะครับขึ้นด้านข้างทั้งหมดลงทางเดียวนะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับในนามของเจ้าภาพ ครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งอีกครั้งหนึ่ง ที่ท่านได้สละเวลาอันมีค่าของท่าน มาส่งดวงวิญญาณ ของคุณพ่อณรงค์น้อยรังษีไปสู่สุคติภพ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายของวัดช้าง จงมาปกปักรักษาให้ท่านได้มีความสุขที่สวัสดิ์ที่พัฒนมงคล ก็พูดผู้ชนได้สิ่งพึงปรารถนาตลอดไป และขอให้ทุกท่านได้เดินทางกลับเคหสถานโดยสวัสดิภาพทุกคนทุกท่านขอขอบพระคุณนะครับ ท่านนายกนะครับ พงธรนะครับเขมาพันธ์ นะครับบรรดาญาติๆนะครับพี่น้องเนาะ ก็เป็นที่รู้จักกันนะครับสำหรับผู้วายชนในวันนี้ ก็เจ้าภาพไม่มีอะไรที่จะมอบให้นะครับ มาตาจอน